สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Ragnarok Online Gravity กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับการแนะนำดันเจี้ยนในเกมนี้ คราวนี้ก็มาถึงดันมังกรแดง หรือมีชื่อทางการว่า Nydhogg's Nest ซึ่งดันนี้จะลงได้ต้องมีเลเวล เจ็ดสิบ ขึ้นไป และระยะเวลา cooldown ของดันนี้จะอยู่ที่ สาม วัน ดังนั้นวันนี้ผมจะลงดันนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดู ว่าวิธีการลงมันเป็นยังไงแล้วมีอะไรบ้าง พอเข้าในดันมาอันดับแรกให้เราเดินออกขวามาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสามแยก หลังจากนั้นให้เดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงกลาง map ตามแผนที่ที่ผมแปะไว้ข้างๆหรือใต้ description ส่วนใครที่เล่น Ranger ไปผมสามารถกด Camouflage แล้วเดินมาแบบสบายๆได้เลย พอเรามาถึงกลาง map เราก็จะเจอกับภูตตัวหนึ่งให้เราเดินเข้าไปหามัน มันก็จะแสดงข้อความ pop-up ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราเข้าไปคุยกับมัน ให้เราเลือกข้อ สอง แล้วก็ข้อ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง หลังจากนั้นเจ้าตัว เอ็น พี ซี ก็จะมอบ quest ให้เรา ให้เราไปฆ่า Nidhogg Guardian ทั้งหมด สิบสอง ตัว เจ้าตัว Nidhogg Guardian หน้าตามันจะเหมือนกับมอนตัวอื่น ให้เราสังเกตแค่ชื่ออย่างเดียว ตำแหน่งที่เกิดก็เกิดใกล้ๆกัน ไม่ห่างจากจุดเริ่มต้นมากนัก
One hour later.
พอเรายิงครบทั้งหมด สิบสอง ตัวก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นมากลางจอ ให้เราเดินตรงไปกลาง map มันจะมี warp ปรากฏขึ้นมาเพื่อให้เราไปยังห้องถัดไป พอเข้ามาเราก็จะเจอกับเขาวงกต ให้ทุกคนวิ่งไปตามเส้นทางที่ผมแปะเอาไว้ให้ โดยเริ่มจากวิ่งออกซ้ายมาเรื่อยๆ แล้วตรงขึ้นไปจนสุด map และเดินออกขวามานิดหน่อยก็จะเจอกับทางเข้าห้องบอส พอเข้ามาในห้องบอสให้เราเตรียมของกด buff อะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราเดินไปหามันที่อยู่กลางห้อง วิธีฆ่าบอสง่ายๆเพียงแค่เราใช้ธนูยายิงหรือ Arrow Storm ฝากมันไปเรื่อยๆ เท่านี้ก็สามารถกำจัดบอสมังกรแดงได้อย่างสบาย ไอเทมที่มีโอกาส drop จากมันก็คือ buff มังกร ซึ่งราคาในตลาดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ M กว่าๆ หวังว่าใครที่มาลงดันนี้จะโชคดีได้มันกลับไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับดันเจี้ยนที่เรามาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงถูกใจใครๆหลายๆคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับ หรือใครอยากให้เราลองแนะนำดันเจี้ยนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมมากนะครับ ขอบคุณมากครับ